เหลือโผล่ขึ้นมาแค่นิ้วเดียว แล้วจะพันเทปยังไงล่ะทีนี้อ่า อ่ามือก็ลงไปไม่ได้ อ่าบล็อกก็เล็ก ทำยังไงมาดูวิธีกัน เอานี่มานะครับไขควงแบนไขควงแฉกก็ได้ ไม้ตะกงตะเกียบหรือไม้อะไรข้างทางก็ได้นะครับเอาเทปมานะแล้วก็ พันเอากาวมันออกด้านนอกอ่ารอบแรก ให้พันเอากาวมันเข้าไปติดกับหูไขควงก่อนนะอ่า นี่นะติดแล้วนะอ่า แล้วก็บิดกลับให้เอากาวมันออกมาด้านนอกคราวนี้ นะนี่ ให้เอากาวมันออกมาข้างนอกนี่ นี่ติดมือละเห็นไหมครับคราวนี้ก็หมุนเลย อยากยาวๆเท่าไหร่ก็หมุนเอานะครับให้มันอ้วนๆไปเลย ได้ที่ต้องการเสร็จก็พอนี่ อันนี้กาวอยู่ด้านนอกแล้วนะอ่า วิธีทำก็คือนี่ เห็นไหม ทีนี้ก็พันได้เลย ดึงให้แน่นได้เลยนะ เห็นไหม ทีนี้ก็เก็บปลายมันได้เลยครับ นี่ ไป สวยงามเหมือนกันแน่น เอาไปลองใช้ดูนะครับวิธีนี้